หลายคนอยากวางแผนชีวิตให้ดีขึ้น แต่พอเริ่มลงมือจริงๆ กลับงงไปหมด ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อน ทุกอย่างดูสำคัญเท่ากัน บางคนทำแบบแผนเป๊ะ แต่ชีวิตก็ยังไม่ไปไหน เพราะมองแค่แผนทีละส่วน แต่ไม่ได้มองเห็นภาพรวมของชีวิต สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast วันนี้เราจะคุยกันเรื่องทักษะการคิดอย่างเป็นระบบและองค์รวม เคยไหมที่รู้สึกว่าทำทุกอย่างถูกแล้ว แต่ชีวิตก็ยังพังอยู่ดี อ่านหนังสือครบทุกบท แต่ก็ยังสอบตก ทำงานแทบตาย แต่สุดท้ายก็ยังโดนบ่นว่าไม่รอบคอบ หรือแค่พูดตรงๆกับเพื่อนเนี่ย ก็ดันทะเลาะกันไปอีก จากนั้นเราก็จะเริ่มโทษตัวเองว่าเราไม่ดีพอ แต่บางครั้งมันอาจไม่ใช่แค่เราผิด มันอาจจะเป็นเพราะเรามองแค่จุดจุดเดียว แต่ลืมมองภาพรวม วันนี้เราเลยอยากชวนทุกคนมาเปิดมุมมองใหม่ๆ กับสองทักษะที่สำคัญมากๆ นั่นคือการคิดแบบระบบและการคิดแบบองค์รวม ฟังดูมันเหมือนคำไกลตัวใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นคำใกล้ตัวกว่าที่ทุกคนคิด มันอาจเป็นคำตอบของคำถามที่ตัวเราเองก็ยังหาคำตอบไม่ได้ โอเค เราเริ่มจากคำว่าการคิดแบบระบบก่อน ภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า Systems Thinking เป็นภาษาธรรมดาของแบบเราเนี่ยก็คือการมองเห็นความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆในชีวิต ทุกเรื่องมันต้องมีที่มา มีผลกระทบ ไม่ใช่อะไรๆก็จะเกิดขึ้นเองได้เลย ตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณตื่นสาย ไปเรียนก็ไม่ทันละ ปัญหาอาจจะไม่ใช่แค่คุณตื่นสาย แต่มันเชื่อมโยงว่าเมื่อคืนน่ะคุณนอนดึกเพราะอะไร อาจจะเพราะเครียด เพราะงาน เพราะว่าคุณอาจจะเหนื่อยสะสม เห็นไหม แค่เรื่องตื่นสายเนี่ย มันก็สามารถเชื่อมโยงไปถึงปัญหาชีวิต การคิดแบบระบบเนี่ยจะทำให้เรามองเห็นว่าทุกปัญหาเนี่ยมักจะมีรากและสายใย และถ้าเวลาเราอยากแก้อะไร เราก็ต้องดูทั้งระบบ ไม่ใช่แค่ปลายเหตุ ส่วนอีกคำก็คือ การคิดแบบองค์รวม หรือ Holistic Thinking อันเนี้ยคือการมองแบบภาพรวม ว่าปัญหาหนึ่งปัญหาเนี่ยไม่ได้มีแค่อย่างเดียว แต่มันยังรวมหลายๆอย่าง เช่น ร่างกาย จิตใจ ความสัมพันธ์ และสุดท้ายคือสภาพแวดล้อมรอบตัว ตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณเรียนไม่รู้เรื่อง ถ้ามองมุมเดียวก็อาจจะคิดว่าเราไม่เก่ง แต่ถ้ามองมุมของการคิดแบบองค์รวม มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณนอนน้อย กำลังกังวลเรื่องเงิน หรืออาจจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีสมาธิ การคิดองค์รวมเนี่ยจะช่วยทำให้คุณเข้าใจทุกอย่างมากขึ้น มันจะเชื่อมกัน ร่างกายมีผลต่อจิตใจ จิตใจมีผลต่อการเรียนรู้ สภาพแวดล้อมมีผลต่อการตัดสินใจ ที่สำคัญ มันทำให้เราหยุดโทษตัวเอง แล้วเริ่มมองหาวิธีการแก้ปัญหาแบบที่ตัวเองเข้าใจมากขึ้น ฟังดูเยอะใช่ไหม งั้นเอางี้เราขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพอีกภาพเลยละกัน สมมติว่ามีเพื่อนคนหนึ่ง เป็นคนขยันมาก อ่านหนังสือเยอะ ตั้งใจเรียน แต่พอสอบออกมาเนี่ย ดันได้คะแนนตกแบบงงๆ ตอนแรกเนี่ยเพื่อนคนนี้ก็งงมากว่าแบบ เฮ้ย ฉันทำผิดอะไรอะไรเงี้ย ก็เลยมานั่งทบทวนใหม่ เพื่อนคนเนี้ยก็จะเริ่มคิดแบบเชิงระบบว่า เอ๊ะ หรือว่ามันมีอะไรในชีวิตนี้ที่มันยังเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ ปรากฏว่าเขาค้นพบว่า เพื่อนคนเนี้ยเหนื่อยมาก เพราะต้องทำงานพิเศษ เรียนด้วย นอนวันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมง แถมที่บ้านก็ยังมีปัญหานิดหน่อย พ่อแม่ทะเลาะกันไม่มีสมาธิ ไม่มีแรงอ่านหนังสือ แล้วพอสอบ คะแนนก็เลยตก พอเธอคิดได้แบบนั้นเนี่ย เพื่อนคนเนี้ยก็รู้ว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เราโง่ แต่มันคือระบบชีวิตของเรามันไม่ balance นี่แหละคือการคิดแบบระบบ เราต้องมองเห็นว่ามันสามารถเชื่อมกับเรื่องอื่นยังไง แล้วเพื่อนคนนั้นเนี่ยใช้การคิดแบบองค์รวม ด้วยแทนที่จะโฟกัสไปแค่เรื่องเรียน เธอเริ่มดูแลสุขภาพ พยายามเคลียร์ใจกับที่บ้าน แบ่งเวลาชีวิต ให้พอสุดท้ายเนี่ยก็จิตใจสงบปลอดโปร่ง เพื่อนคนนี้ก็เรียนรู้มากขึ้น แล้วมันยังไม่ใช่วิธีการเปลี่ยนวิธีเรียน แต่ยังเปลี่ยนทั้งระบบของชีวิตได้เลยนะ พอเพื่อนคนนั้นเขียนออกมา เธอถึงกับพูดกับตัวเองว่า โอ้โห เราไม่ได้แค่เหนื่อย แต่ยังมีองค์รวมอีกหลายอย่างที่ทำให้เราถึงกับเรียนตก นั่นแหละค่ะ จุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอรู้ว่าจะต้องจัดการชีวิต เหมือนจัดการระบบนิเวศ เธอไม่ได้พยายามแก้ทุกอย่างในวันเดียว แต่เริ่มจากจุดที่สามารถควบคุมได้มากที่สุดก่อน ก็คือการจัดเวลาใหม่ เธอคนนั้นลดเวลาเลื่อนมือถือก่อนนอนลงหนึ่งชั่วโมง เพื่อนคนนั้นลดเวลาเลื่อนมือถือลงก่อนชั่วโมง เอาเวลามาทำสิ่งที่ทำให้ช่วยหลับง่าย อย่างเช่นเปิดเพลงเบาๆ หรือจดบันทึก ตอนเช้าเธอจะไม่พยายามท่องหนังสือเหมือนเดิม แต่จะเอาเวลา ยี่สิบ นาทีมาทำ mind map สั้นๆ แล้วใช้วิธีอธิบายให้ตัวเองฟัง เหมือนที่ตัวเองกำลังจะ เหมือนกำลังติวให้เพื่อนส่วนเรื่องที่บ้าน เพื่อนคนนั้นลองตั้งใจฟังแม่ให้มากขึ้น ไม่ได้พูดมาก แค่ฟัง แล้วค่อยๆบอกว่าเธอรู้สึกยังไง ตอนนั้นแม่เธอก็ร้องไห้เลยนะ เพราะว่าแม่เก็บความเครียดไว้เหมือนกัน พอเขาเริ่มเข้าใจ ความสัมพันธ์ในบ้านก็เริ่มดีขึ้น เมย์ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตแบบทันท่วงที แต่พอผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ เธอรู้สึกว่าฉันเหนื่อยน้อยลง ฉันเข้าใจตัวเองมากขึ้น และฉันเริ่มรู้ว่าควรเดินยังไง นี่แหละค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องเรียนหรือเรื่องที่บ้าน แต่มันคือการมองชีวิตทั้งภาพ และค่อยๆขยับทีละจุดอย่างเข้าใจ
ฟังกันมาถึงตรงนี้แล้ว คุณเคยลองนั่งถามตัวเองแบบนี้ไหมคะ ตอนที่เรามีปัญหา เรามักจะมองหาคำตอบแบบเร็วๆ แล้วก็พยายามแก้ปัญหาแบบเฉพาะหน้าไปก่อน แต่บางทีมันเหมือนเราดับไฟแค่ที่ลุกตรงหน้า โดยที่ไม่รู้เลยว่า ข้างหลังนั้นมีสายไฟขาดอยู่ ลองถอยออกมานิดนึงค่ะ แล้วถามตัวเองว่า ปัญหานี้เกิดจากอะไรบ้าง มันเชื่อมอะไรอีกในชีวิตเราตอนนี้ เรากำลังละเลยอะไรไปหรือเปล่า เราโฟกัสแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วมองข้ามอย่างอื่นไปไหม เพราะหลายครั้งคนที่ทำดีอยู่แล้ว แต่ก็ยังล้ม ไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาไม่เก่ง แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่เห็นระบบทั้งหมดของชีวิตตัวเอง บางทีคุณอาจไม่ได้ขาดแรง แต่คุณอาจขาดแผน และแผนที่ดีมันเริ่มจากการมองภาพรวมให้ครบ และเชื่อมโยงทุกจุดให้เป็นระบบ System Thinking และ Holistic Thinking จึงไม่ใช่แค่คำสวยๆในตำรา แต่มันคือทักษะที่เราทุกคนควรใช้ เพื่อไม่ให้หลงทางในชีวิตจริง สุดท้ายนี้เราอยากชวนคุณลองมองชีวิตตัวเองใหม่ ไม่ใช่แค่ในมุมของความผิดพลาด แต่เป็นในมุมของระบบที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีใครจัดการทุกอย่างได้เพอร์เฟกต์หรอกค่ะ แต่เราสามารถเข้าใจมันให้ดีขึ้นได้เสมอ และนั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าเหนื่อย แต่ไม่รู้ว่าเหนื่อยเพราะอะไร สับสน แต่ก็หาทางออกไม่เจอ หรือว่ารู้สึกทำดีที่สุดแล้ว แต่สุดท้ายก็ยังไม่โอเค หยุดก่อนค่ะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า อะไรในชีวิตเรากำลังเชื่อมโยงกันอยู่บ้าง คุณอาจจะเจอคำตอบที่ต่างจากที่คิดก็ได้ค่ะ และนั่นแหละ คือจุดที่คุณจะเริ่มมองภาพใหญ่ เพราะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ไม่ใช่แค่คิดให้เก่ง แต่ต้องคิดให้เชื่อม ไม่ใช่แค่มองให้เร็ว แต่ต้องมองให้ครบ เริ่มจากจุดเล็กๆ วันนี้ คุณมองชีวิตตัวเองแบบเป็นระบบหรือยังคะ ขอบคุณที่ฟังกันมาจนจบค่ะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า